สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษ เจษฎาเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมแอดไลน์ไปครับแอดพักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับวงการมวยโด่งดังวงการบอลรู้จักกันดีนะครับก็ร่วมสนุกกันได้ด้วยการแอดไลน์มานะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารเข้าสู่เดือนใหม่ครับ1 มีนาคมนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็ทักทายด้วยการคอมเมนต์มาได้นะครับผมดูแล้วคืนนี้จริงๆก็มีฟุตบอลเอฟครับอังกฤษนะครับรอบ16ทีมน่าสนใจหลายคู่แล้วก็รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกอีก1คู่ด้วยนะครับเอาเป็นว่าผมคัดเอาคู่ที่ดูแล้วเข้าตามาฝากกันก็แล้วกันนะครับไปเริ่มกันที่เอฟเอคัพอังกฤษ2คู่ที่น่าเชียร์นะครับทีมที่เป็นต่ออย่างคริสตัลพาเลสครับจะเปิดบ้านเจอกับสโต๊กซิตี้นะครับคู่นี้เตะเวลา 2:30 พาเลสเนี่ยอันดับ11ในพรีเมียร์ลีกนะครับจริงๆก็ยังมีตัวหลักๆเหมือนเดิมพวกลูก้ามิลิโวเยวิชคอนเนอร์กาลาเกอร์นารุกอย่างจอร์แดนอายูวิลฟริดซาฮาเจอกับสโต๊กที่ล่าสุดอยู่อันดับ15เดอะแชมเปี้ยนชิพเล่นไปเล่นมานี่โอกาสเลื่อนชั้นกับสู่พรีเมียร์ลีกแทบจะปิดโอกาสลงแล้วนะครับมีผู้เล่นตัวที่อายุมากครับพวกฟิลจากิลกาโจอัลเลนพวกนี้ยังเป็นตัวชูโรงผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้พาเลสเน้นแน่ๆครับอย่าลืมว่าพาเลสนี่ค่อนข้างลอยตัวในพรีเมียร์ลีกแล้วครับอยู่กลางตารางไม่ต้องดิ้นรนในการตกชั้นดังนั้นคงต้องเน้นในฟุตบอลถ้วยอยากเข้าไปรอบลึกๆหรือว่าไปถึงการลุ้นแชมป์นะครับพาเลสเล่นในบ้านจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเพื่อเข้ารอบต่อไปเชียร์คริสตัลพาเลสน่าเชียร์มากนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเตะเวลา 2:55 ครับมิดเดิลสโบรอันดับ 8 จากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอันดับ 7 จากพรีเมียร์ลีกโบโรฤดูกาลนี้เนี่ยจะว่าไปยังมีลุ้นในพื้นที่เพลย์ออฟเลยครับเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกนะครับจุดแข็งคือคู่กองหน้าครับอันดรัสปอร่ากองหน้าทีมชาติสโลเวเนียครับเล่นกับดันแคนวัตมอร์ครับนี่ก็คือความเร็วสูงเจอกับสเปอร์ที่ช่วงหลังเมาหมัดแต่ว่าเกมล่าสุดปลดล็อกนะครับบุกไปถล่มลีดส์ 4-0 คอนเต้ก็หายใจโล่งขึ้นนะครับดูแล้วก็น่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะครับพวกเปียฮอยเบียก3นารุกเดยันคลูเซฟสกี้ซนเฮืองมินแฮร์รี่เคนนะครับเจอผลล่าสุดคือ2ฤดูกาลที่แล้วในถ้วยเนี้ยครับสเปอร์ชนะ 2-1 ผมดูแล้วเนี่ยสเปอร์อาจจะเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆโดยภาพรวมสเปอร์ช่วงหลังไม่ดีนะครับการชนะลีดก็เป็นเพราะว่าลีดแย่กว่าเยอะนั่นเองนะครับแถมคืนวันนี้ต้องบุกมาเยือนโบโรที่ผมว่าเล่นในริเวอร์ไซด์ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับสเปอร์ตามแฮนดิแคปต้องบุกมายิง2ลูกคือเม็ดเดียวนี่เสมอตัวผมว่ามันเยอะเกินไปครับวัดใจมิดเดิลสโบรดีกว่าครับมุมยื้อต่อเวลาก็มีสูงหรือเต็มที่แพ้ประตูเดียวคู่นี้น่าเชียร์มิดเดิลสโบรนะครับ ปิดท้ายตี 2:45 ไปดูพรีเมียร์ลีกคู่เดียวในคืนวันนี้ครับเบอร์ลี่อันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์อันดับ 13 นะครับเบอร์ลี่กำลังหนีตกชั้นแบบสุดชีวิตเลยครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นมากนะครับเอาง่ายๆ3นัดหลังสุดไม่แพ้และเก็บได้ถึง 7 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอพาเลซมา 1-1 นะครับตัวหลักๆก็พวกจอชบราวน์ฮิลแอชลีย์เวสต์วูดแนวรุกก็นำโดยแม็กซ์เวลล์กอร์เน่อารอนเลนนอนข้างหน้าเป็นวูเวกฮอสตัวใหม่นะครับฝั่งของเลสเตอร์27 แต้มไม่น่าเชื่อว่าอันดับนี้หล่นมาครึ่งล่างของตารางนะครับหล่นมาอันดับ 13 ครับเหตุผลเพราะว่าช่วงหลังนี่ 5 นัดหลังสุดไม่ชนะนะครับเก็บได้แค่ 2 แต้มเกมล่าสุดก็บุกแพ้วูฟ 1-2 นะครับเพิ่งจะมาแก้ตัวในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็บุกไปชนะแรนเดอร์มา 3-1 จริงๆยังไม่มีเจมี่วาร์ดี้นะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บส่งผลทีเดียวครับตัวหลักๆที่เหลือวิลเฟรดเอนเดดี้ยูริติลิมันเจมมารีสันฮาวิบานข้างหน้าก็ยังต้องใช้แพสันดาก้าต่อไปนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 1 นัดในพรีเมียร์ลีกก็เสมอ 2-2 ที่ King Power ครับแฮนดิแคปเปิดมาเสมอไหนเสมอกันผมดูแล้วก็แม้ว่าเบอร์ลี่จะดีขึ้นมาครับแต่ว่าคุณภาพทีมเนี่ยพูดตรงๆก็ยังเป็นรองเลสเตอร์นะครับเกมนี้เลสเตอร์มาเยือนก็จริงแต่ว่าจังหวะที่เด็ดที่ขาดยังดีกว่าครับผมยังชอบที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ดูแล้วมีแต้มแน่ไม่ 1 ก็ 3 คะแนนเชียร์เลสเตอร์ไม่เสียเปรียบนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่คริสตัลพาเลซและมิดเดิลสโบรในฟุตบอล FA คัพและเลสเตอร์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราแอดพักยก77อย่าลืมแอดไลน์ไปร่วมสนุกกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ